ตูม
พวกเราคือชาวใต้ดินเราต้องขึ้นไปสำรวจโลก ที่นี่สินะ โลก เอ๋นั่นมันตัวอะไรน่ะเราต้องรีบจัดการมันแล้ว <laughs> มันได้สู้ตั้งนาน ยา เอ๊ะนั่นมันตัวบอสนี่เรารีบสกัดมันแล้ว สวัสดีเราจัมโบ้ เราทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะเรามันกาก หกคนยอดมนุษย์แล้วไอ้นี่เป็นใครอ่ะ เอ๊ะหกคนยอดมนุษย์ในตำนานนี่
ชาร์จพลัง
ตูมชึบ ตูม ยืนเท่ๆเฉยๆ มนุษย์ชาวใต้พิภพคงตายหมดแล้วสินะ
เดี๋ยวก่อนเราเจอสัญญาณของจอย
เย้ในที่สุดในที่สุดเราก็ติดต่อเราสักที
สองชั่วโมงต่อมา
หลุมนี่สินะทางเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่ง
น่าจะใช่
งั้นเรารีบไปกัน รอก่อนนะจอย เอ้ารีบไปกันจัง
เกิดอะไรขึ้น
นี่มันยุคเริ่มต้นนี่ บางทีจอยอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้
ใช่แล้วมันมีความเป็นไปได้สูงมากเลย
ศาสนาไม่มาอยู่ที่นี่ล่ะ
อาจจะอยู่อีกมิติหนึ่งก็ได้
เอ๊ะนั่น จอยนี่
อย่ามาใกล้ฉัน
ตุก
ทำไมจะตายเร็วจังเลยไอ้โง่
บางทีพวกสลามวิกอาจอยู่ที่โลกความเป็นจริงก็ได้ ถ้าจะไปต้องไปที่ช่องโหว่ของมิติ ที่นั่นอยู่ที่ตรงหน้าเรานี่เอง แต่เราต้องผ่านด่านอีกสองสามด่านก่อน
เอ๊ะมันมาแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
รีบหลบเร็วขนาดเสียงมันนั่งน่ากลัวเลย
แล้วชุดไอรอนจอยล่ะ
ยุคนี้มันไม่มีชุดนั้นแล้วโว้ย
งั้นฉันจัดการเอง ฝ่ามือคาราเต้ยะ นี่แตกเป็นส่วนๆ เอ๊ะอะไรกัน มันแยกร่างได้งั้นหรือ จงเป็นผุยผงไป เอเดนแผลอะไรกัน
มันเหมือนเชื้อไวรัสซอมบี้นั่นแหละความสามารถถ้าใครถ้ามันกัดใครคนนั้นจะติดเชื้อไปด้วยเลย
งั้นข้าจัดการเอง ทุกคนรีบหนีไปเถอะ
ตูม ตูม
หวังว่าพวกนายจะช่วยสลามวิกของโลกนี้ได้นะ ฉันจะบอกให้ไหม ฉันคือใคร ฉันคือบรรพบุรุษของพวกนาย
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
ใช่แล้ว เสียงนี้
เจอกันอีกแล้วสินะจอย ฉันขอยืมชุดไอรอนจอยหน่อย ทำไมล่ะ ฉันมีเรื่องต้องสะสาง
แปลงร่าง ยา สิบปีก่อน ไปละ
เย่รับได้
เย่สนุกจัง แต่มาวันหนึ่ง อะไรน่ะ ลาก ช่วยด้วย แต่ความจำได้หายไป ทำแต่ได้ความชั่วร้ายมาแทน และแทนที่ได้รางวัล กับทำเอ่อกับจอยได้รางวัลแทน มันไม่สมเหตุสมผลเลย
โดยเหตุนี้แกจะต้องไปตายพร้อมๆกับข้า
ตูม
ลาก่อนนะ
จัมโบ้ก็โดนสะเก็ดระเบิดตายด้วย เอ๊ะ นั่นไง ช่องว่างของมิติ
นายเข้าไปแทนนะ
เอาละ
เนี่ยฉันเจอสลายไปฉันเลยให้แกไปก่อนแล้วกัน
เขาได้เพียงเขาคนเดียวด้วย พวกนายนี่ฉลาดจริงๆ นายทำให้ทุกคนหายไปทำไม
ก็ฉันขี้เกียจวาดแล้วนี่ ถ้านายอยากให้ทุกคนกลับมานายต้องสลายไปนะ
ได้
ทำให้เราจะให้สลามวิกจบยังไงดีล่ะ
งั้นไม่ต้องหรอก
เอ๊ะ เอ๊ะ พวกเรากลับมาแล้วนี่
คงเป็นฝีมือของคนนั้นสินะ
ความทรงจำฉัน กลับมาแล้วนี่
บนหัวนั่นคืออะไรเนี่ย
ข้อนี้คือสลามตัวแรกยังไงล่ะ
ราชาปีศาจเนี่ยนะ
แฟงโว้ย เอ๊ะ ฉันจำได้แล้วฉันชื่อแฟงนี่เอง
ฉากจบแบบที่สอง
ฉันไม่ให้หรอกแกตายไปซะฮ่าฮ่าฮ่าให้ขี้เกียจทำหรอก
ไม่ แบบสาม ออกมาแล้ว
ที่นี่ที่ไหนอ๋อนั่นไงเจ้าสลามวิกมันจะฆ่าแก
ฮ่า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  ชึบ
ฆ่าพวกนี้เสร็จแล้วกลับบ้านกันใช่
เมื่อไหร่ได้สัญญาณจากจอยสักที
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไงดี สลามพา เปิดเพลง
เราจะทำตามสัญญา
ผิดเพลงแล้ว อยากให้ช่องบินเล่กัน ฉันคือไอ้รถโจย จบแบบแถมนะจ้า แถมอีก แถมอีก ฉันเกิดมาทำไม นาย นายก็รู้นี่ ก็ทำไมโครโฟนไง ยานขี่รุ่นใหม่
โอ้ยมาบอยกันไปแล้ว
เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงๆ